พี่น้องมาเบิ่งบักทันต้นนี้หรือพุทราภาษาไทยก็เอิ้นพุทรานะคะ เป็นพุทราสามรสนะคะ หลังจากที่เฮานำมาปลูกแล้วเบิ่งลักษณะต้นเพิ่นนี่คือบ่ค่อยงามปานใดเด้ค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ใบเพิ่นร่วงหล่นหมดจะตายแหล่บ่ตายแหล่แต่ว่าหลังจากที่เฮามีการบำรุงด้วยปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นด้วยฮอร์โมนไข่ที่เฮาได้เฮ็ดเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง เริ่มที่จะติดดอกออกผลนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมี พุทราสามรสที่ปลูกในถุงแสนดีนี่แหละค่ะพี่น้อง ถุงแสนดีนี่ก็คือมันจะเป็นถุงที่ระบายน้ำได้ดี แต่ว่าก็ทนทานอยู่ค่ะพี่น้องนี่ก็จะมีพวก ต้นข้าวที่มาจากปุ๋ยคอกเนี่ยจักหน่อยนะคะเนี่ยค่ะพี่น้องเพราะว่าตอนแรกก็คือเราใส่เป็นปุ๋ยคอกแบบบ่ได้หมักนะคะ พี่น้องเนี่ยเบิ่ง ไส้เดือนก็มีนะเนี่ย เป็นก้อนเป็นก้อนขึ้นมาเลยนี่ค่ะก็รอติดตามเบิ่งนะคะ พี่น้องว่าเพิ่นจะติดลูกหลายปานใดนะคะสำหรับรอบนี้เนี่ยค่ะสำหรับพุทรานี่ถ้าแม่นว่าเฮาเฮ็ด นอกฤดูนะคะ พี่น้องก็สามารถเฮ็ดได้นะคะ เป็นวิธีการง่ายๆที่ถ้าสมมติว่าเราจะเอา หน่วยมันช่วงใดนะคะ พี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าแม่นว่ามีโอกาสนะคะเราจะเฮ็ด ในส่วนของเทคนิคในการเฮ็ดพุทรา นอกฤดูให้เบิ่งนะคะ พี่น้องว่าเรามีวิธีการเฮ็ดแนวใดเนาะ เนี่ยเริ่มติดดอกแล้วจากใบที่แบบว่ากิ่งก้านสาขาที่เกือบที่จะบ่รอดแล้วนะคะ พี่น้องเบิ่งเกือบที่จะไม่รอดแล้วเนี่ยเรามาบำรุง เบิ่งยอดใบเพิ่นก็เริ่มใหญ่ขึ้นเห็นไหมคะพี่น้องนี่ ติดดอก ทุกช่อเลย นี่คือยอดใหม่ที่เพิ่นขึ้นมาเห็นไหมคะรอยต่อนี่ยอดใหม่ที่เขียวๆอยู่นี่ค่ะพี่น้อง